สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า หรือสำนักงานกขค ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 และชั้น 5 ถึงชั้น 11 อาคาร 4 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เลขที่ 120 แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร 10210 การเดินทางมายังสำนักงานกขค กรณีที่ท่านเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ท่านสามารถเดินทางมายังสำนักงานกขค ได้ 3 เส้นทางดังนี้ เส้นทางที่ 1 หากท่านขับรถมาทางถนนแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าหลักสี่ ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะ 9 ขับต่อไปประมาณ 100 เมตร จะผ่านอาคาร A ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นขับตรงไปอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตร จะผ่านอาคาร B ขับตรงต่อไปผ่านอาคาร C เมื่อถึงทางแยกหน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้เลี้ยวซ้าย สังเกตทางด้านซ้ายมือจะเห็นทางเข้าลานจอดรถ ชั้น 1 อาคาร 4 ให้เลี้ยวซ้ายเข้าอาคาร เส้นทางที่ 2 หากท่านขับรถมาทางถนนกำแพงเพชร 6 หรือ Local Road มุ่งหน้าหลักสี่ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ ขับข้ามคลองเปรมประชากรไปตามเส้นทางประมาณ 700 เมตร จะพบจุดสัญญาณไฟจราจร 3 แยกโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกประมาณ 50 เมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับตรงไป สังเกตทางซ้ายมือจะเห็นทางเข้าที่จอดรถชั้น 1 อาคาร C ให้เลี้ยวซ้ายเข้าอาคาร จากนั้นขับตรงไปเรื่อยๆตามทาง ท่านจะเจอทางแยกให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง จากนั้นขับต่อไปจนสิ้นสุดบริเวณเสาสีม่วงให้เลี้ยวขวา เพื่อลงไปยังที่จอดรถชั้น B1 และ B2 โดยท่านสามารถจอดรถบริเวณเสาสีม่วงที่เขียนว่าสำนักงานกขค.หรือ TCCT จากนั้นให้ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 2จะพบกับสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า เส้นทางที่ 3 หากท่านขับรถมาทางถนนแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าปากเกร็ดให้ท่านเลี้ยวซ้ายเข้าประตูทางเข้าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด จากนั้นขับตรงไปประมาณ 400 เมตร ให้สังเกตทางลาดด้านขวา ขับขึ้นทางลาดแล้วขับตรงไปเรื่อยๆประมาณ 200 เมตร สังเกตป้ายจราจรที่เขียนว่าให้เลี้ยวซ้าย ให้เลี้ยวซ้ายลงไปที่จอดรถชั้น 1จากนั้นขับเลี้ยวขวาไปตามทาง จนสิ้นสุดบริเวณเสาสีม่วงให้เลี้ยวขวา เพื่อลงไปยังที่จอดรถชั้น B1 และ B2 ท่านสามารถจอดรถบริเวณเสาสีม่วงที่ติดป้ายว่าสำนักงานกขค.หรือ TCCT จากนั้นให้ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 2 จะพบกับสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากรณีเดินทางด้วยรถยนต์ที่มีผู้ขับให้ เมื่อรถขึ้นทางลาดมาบริเวณชั้น 2 แล้วให้ตรงไปประมาณ 200 เมตร สังเกตป้ายสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าทางด้านซ้าย เลี้ยวเข้ามาด้านในจะพบกับสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากรณีเดินทางมาด้วยรถสาธารณะ หากท่านเดินทางมาโดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูเมื่อลงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ทางออกที่ 3 ท่านสามารถขึ้นรถบัสไฟฟ้าที่ให้บริการฟรีภายในบริเวณศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติได้ 2 จุดดังนี้ จุดที่ 1 ป้ายจอดบริเวณหน้าอาคารจอดรถดี ท่านสามารถเดินจากรถไฟฟ้าสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติมายังทางเชื่อมหรือสกายวอล์ก เพื่อไปยังหน้าอาคารจอดรถดี จุดที่ 2 ป้ายจอดรถบริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะ 7 หรือบริเวณหน้าประตูทางเข้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ท่านสามารถเดินจากรถไฟฟ้าสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติทางออกที่ 3 โดยเดินลงบันไดแล้วเดินย้อนตรงขึ้นไปประมาณ 200 เมตร จะพบทางเข้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติด้านขวามือ เดินตรงเข้าไปประมาณ 30 เมตรเพื่อไปยังป้ายจอดรถบริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะ 7 โดยตารางเดินรถบัสไฟฟ้ามีดังนี้ เวลา 5:30 น.ถึง 9 นาฬิกาขึ้นรถหมายเลข 4 เวลา 5:30 น.ถึง 10 นาฬิกาขึ้นรถหมายเลข 6 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาขึ้นรถหมายเลข 1 และ 4 เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาขึ้นรถหมายเลข 1 2 3 4 และ 6 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาขึ้นรถหมายเลข 2 3 และ 6 เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาขึ้นรถหมายเลข 1 และ 4 ท่านสามารถเดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าเพื่อติดต่อขอรับบริการได้ดังนี้ การร้องเรียนการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการแข่งขันทางการค้า การขออนุญาตรวมธุรกิจและการแจ้งผลการรวมธุรกิจ การยื่นคำร้องขอให้มีคำวินิจฉัยเป็นการล่วงหน้า การขอคัดหรือรับรองสำเนาคำสั่งหรือคำวินิจฉัย การขอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานกขค.การขอคำปรึกษาด้านกฎหมายการแข่งขันทางการค้า โดยสามารถศึกษารายละเอียดหลักเกณฑ์ขั้นตอนวิธีการดำเนินการต่างๆได้จากคู่มือหรือแนวทางการให้บริการสำหรับผู้มารับบริการหรือมาติดต่อทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า www.tcct.or.th ทั้งนี้ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อสอบถามรายละเอียดรวมถึงนัดหมายวันและเวลาที่สะดวกก่อนเดินทางเข้ามายื่นเอกสารหรือขอคำปรึกษาเพื่อความรวดเร็วในการให้บริการ โดยสามารถติดต่อสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 199 5400 ในวันและเวลาทำการ